มาค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยายแปรก่อนค่ะ
ไป โอ้ยพลาด
โว้ ว้าวยายแปรมาแล้วหนึ่งแก้วเอาไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้
ออกจากโอเคมายายเลี่ยน
โอ้ ได้คือกันเว้ย
ไปเทเลยจ้า โอเค
ไป ไป โอ้
ทำไมแม่นจังเลย
สิพี่ก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ
สิทธิ์พี่เขาไม่ยอมเหมือนกันนะจ๊ะน้องจ๋า
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมตับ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  โอ้บ่พลาดแล้วค่อยพลาดแล้วเลียด โอ้
สิทธิ์พี่ก็ไม่ยอมหรอกค่ะไม่ออมนะจ๊ะน้องจ๋า
ออมจักบาทเนี่ย
อ๋อไม่ออม พี่ไม่ออมพี่ไม่ออม
โอ้ย
โอ้ มาอีกแล้ว
สิทธิ์พี่ไม่ออมใช่ไหม
ใช่ สิทธิ์พี่ไม่ออมแล้วนะ
สิทธิ์น้องกับสิบ่ออมคือกัน สิทธิ์น้องไม่ออมแล้วนะ เอาคือล่องล่อง เอา
ตึ้ง
โอ้
นะพี่ไม่ออมพี่จะไม่ออมให้น้องนะ
โอ้อะไรจะขนาดนั้นคะ
ไม่ออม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 ไม่ยอมไม่ยอม
ข่อยคือขั้นเขียวแห้งแต่นอกกับสิทธิ์พี่เนี่ยโอ้
มาตัวเอาแท้แล้วตัวนี้
เอาแท้แล้วเด้อไม่ออมแล้วนะน้องจ๋า พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่ไม่ออม
แก้แค้นข่อยแม่นบ่นี่
หมัน
โอ้
ไม่ออมไม่ออม ออมไม่ออม
ทำไมต้องมาแก้แค้นกันหนึ่งละถึงเรียน ถึงเรียนไม่สงสารน้องตาดำๆเหรอ ถึงเรียนไม่สงสารน้องเหรอคะ ถึงเรียนสงสารน้องหน่อยนะ
อะไรก็เกิดได้เนาะ
ถึงเรียนขา
น้องไม่ออมไม่พี่เหรอ น้องจะไม่ออม
อ้าว
ไม่ออมไม่ออม
สิพี่ขา สิพี่
ทำได้ไงวะ ทำได้ไงวะ ทำได้ไง ไม่ออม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 
ไป
ไม่ออมไม่ออม ไม่ออมเลยไม่ออมให้ฉันเลยเธอเนี่ย
เอา ไป
โอ้เก่งมากเธอเนี่ยเธอเก่งจังเลยนะเปจ๋า
ว่าหันเจ้าบ่ออมไม่ค่อยแม่นบ่
พี่ไม่ออมไม่ออม
บ่ออมไม่ค่อยแม่นบ่
แม่นบ่
โอ้
แม่นบ่
มา
แม่นเนาะ
บ่ออมกับบ่ออม
บ่ออมคือกัน
เอา
ไม่ออมเดี๋ยวนะ จะเอาแล้วนะ
บ่ออมแม่นบ่
แม่น
เออ เอา บ่ออมแม่นบ่
บ่ออม บ่ออม
ไป
ไป ไป
บ่ออมแม่นบ่
บ่ออมบ่ออม
คือบอกเสียงควายแต่นอกบัด เออบ่ออมก็อย่าออม
จังไดก็บ่ออม
เออ อย่าออม
บ่ออม
เออ
เนี่ยว่าบ่ออม
สู้เตี้ย
สู้บ่
เออ ก็จะไปสู้เจ้าเฮ็ดหยัง
สู้บ่
ไป
ฮะสู้พี่บ่
บ่
บ่ออมบ่ออม บ่ออมบ่ออมยังว่าบ่ออมบ่ออมไม่ออมนะจ๊ะเธอ พี่ไม่ออมแล้วนะ
โอ้ พี่บ่ออมมิลิเตีย คือเงียบแท้ คือเงียบแท้ เอา
โอ้ยอีกแก้วเดียวอาจจะออกได้นะ อย่าเรียนต้องเร่งแล้วนะคะ พี่จะชนะไหมเนี่ยศิษย์น้องนี่จะได้แล้วนะ เออ เออ ใจเย็นค่ะใจเย็นพี่มาแรงไปจ้า เฮ้ย
โอ้
สูสีสูสี
โอ้บ่ออมไม่ดีตัวนี่ ออมให้แน่
ไม่ออมไม่ออมละพี่ไม่ออมให้น้องหรอก
ยายแปรอีกแก้วหนึ่งนะคะมีโอกาสชนะ
กินยากอยู่ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้
ห่วยคือลองนั่นดีไทเลียน จัดการมันแม่
โอ้
เรามาลุ้นกันว่าเกตานี้ยายเปจะได้หรือเปล่า
จะเต็มจริงๆหรือเปล่า
ว้าไม่ออก
จริงไม่จริงไม่ออก
มันไม่ยอมออกต้องเลียน
ต้องเฟียดนะต้องเฟียดนะ
เอาเธอทำไมค่อยจัง เธอมันค่อยจริง ตึง ตั้ม
ใจเย็น โอ
โอ้้ ไปข้างๆเลย ไป
โอ้ โห ไป โอ้กินยากกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยตำตะแรมแต้มแต้มละตะแรม อี คือกล้องยากแท้ ไอ้ไม่เลียน
ปั๊บ ปั๊บ
โอ้
ปั๊บ
โอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ว่าสิพี่ไม่เตือนนะ
ดูสิมันจะเต็มหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
สีสูแล้วนะน้อง สีสูอยู่นะ
สีสูแล้วใช่ไหม
สีสูอยู่นะ
มันอยู่ที่การเทด้วยนะเทยังไงให้ปิงปองออกนะคะ
สีสูด้วยนะสีสูอีกแล้วไปลูกไป
โอ้
<laughs> มันฟุกหรือเปล่าลูกเนี้ย
มันไม่ได้ฟุกหรอก
หรอ
พี่เก่ง
มันฟุกหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตึงตึงตึงอะตึงอะตึงตึงชนะจ้า
โอ้ วัดสิ้นเหลา
วัดสิ้นเหลาค่ะ
วัดสิ้นเหล่านะสมมากจ้า
โอ้
เกมนี้ยายแปรพลาดตรงปิงปองไม่ออกนะคะแต่กติกาเราคือ
ค่ะ
ปิงปองออกค่อยชนะนะ
ค่ะ
เรามาลุ้นรางวัลกันเลยจ้า
มาลุ้นกันจ้า
ไปบ่สำคัญหรอกบ่มีรายเลียนไป
ไป ละมาละใบ เอาละละตึงตึงเดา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 
เอาแล้วแล้ว มามา มา เรียน
ดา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 
มา มาบ่เรียน
ดาดาดา
เรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว
ดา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
20 บาท
20 บาทจ้า
โอ้ยตายแล้วตายแล้วไปมาบ่มา
มามามา
โอ้ย
มามาละมามามา
เอามา
มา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 บอนะมามามาบอเราสีมาบอเราสีมาบอมานี่
มามามาลอยมาพันมา
เหยียบนิดเดียวก็ไปแล้วใบพัน
โอ้ย
อีกเทียเดียว
บ่หมานหลายมือแล้วเด้อโอ้
เทียเดียวเทียเดียวเทีย
ไปเทียเดียวละเทียเดียวเทียเดียวฮะเทียเดียวละเทียเดียวเทียเดียวมาพันมาเทียเดียวพันทีเดียวพันมองเดียว มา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 
มา
มาบ่เรียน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 บ่แน่เรียนเรียนบ่แน่เรียนเรียนบ่แน่เรียนเรียนบ่แน่เรียนมาแล้วเรียน